สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้วินนี่สิพามาเฮ็ดผัดกะเพราไก่ไข่ดาวนะคะ ใส่น้ำซอสสารพัดผัดของร้านแม่วินนี่เองเนาะ ใครผัดก็อร่อยค่ะ น้ำซอสสารพัดผัดของร้านแม่วินเนาะ <laughs> ก่อนอื่นกะนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ รอน้ำมันเดือดแล้วก็นี่ เอากระเทียมแล้วก็พริกลงไป แล้วก็เอาไก่ลงไป ผัดผัดผัด พอมันเริ่มแห้งก็ใส่น้ำเปล่านิดนึงจ้า เพราะว่าให้มันแห้งเนาะ หรือจะน้ำซุปก็ได้เนาะ หลังจากนั้นก็จะใส่น้ำซอสสารพัดผัด แม่วินนี่สิใส่สัก 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าไก่น่าจะ 300 กรัม ถ้า 100 กรัมก็จะใส่แค่ 1 ช้อนโต๊ะเนาะ ตามใจชอบเลย นี่ใส่น้ำซอสสารพัดผัดลงไป 3 ช้อนโต๊ะนะ ใครจะตัดน้ำตาลก็ได้นะคะ แต่ว่าแม่วินนี่บ่เติมน้ำตาลจ้ะ บ่มักกินหวานเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ซีอิ๊วดำนะคะพี่น้อง เอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาซีอิ๊วดำก่อนจ้ะ สิ่งที่จะเติมเพิ่มนะคะ ก็คือซีอิ๊วดำตัดเพื่อความสวยงามค่ะพี่น้อง นั่นแหละ แล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปเนาะ ทางร้านวินนี่กะสูตรนี้แหละค่ะพี่น้อง ผัดนี่แหละ ง่ายๆ แต่อร่อยนะคะ ถ้าน้ำซอสผัดอร่อยเนาะ วินนี่ปรุงมาให้เรียบร้อยแล้ว ชีวิตง่ายขึ้น ไม่ว่าเราจะผัดกะเพรา ทำข้าวผัดสารพัดผัดสารพัดหมักค่ะ จบในหนึ่งเดียว น้ำซอสสารพัดผัดของร้านแม่วินนี่ ฝากแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ขวดละ 75 บาทค่ะ ค่าส่ง 50 บาท วินนี่ส่ง 3 ขวดขึ้นไปนะคะ สามารถสั่งได้ที่ไลน์นะคะ นี่ QR code ตามภาพสุดท้ายเลย แอดมาได้เลยนะคะ วินนี่ตอบเองเนาะ นี่จ้า ผลิตภัณฑ์ของแม่วินนี่จ้า ฝากแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า แซ่บ ใครผัดก็อร่อย บ๊ายบาย